ขึ้นมาข้างบนเนี่ยบรรยากาศเนี่ยโอ้โห สวยจริง แม่งยัง
จักหัวมันตอมห้องอยู่
คนบาปน้ำบ่นี่แบบนี้นะทุบ้าอุ้ยตกใส่จะหาครับผมผู้ชมเนี่ยพยากระเทยครับ
แล้วก็ทีมงานหนึ่ง
หลังจากเราถ่ายข้างหลังเสร็จนะผม เราจะไปดูข้างใน ของหลวงปู่คานะครับผมนี่
ว่าไม่มียุงกวน
อ่ะ ทางนี้ก็จะไป ยังทางขึ้นถ้ำพระนะครับกระรอกขาว โอ้กระรอกขาว ตัวใหญ่นะครับ
ที่ยังเขาไงเราอย่างเนาะ
คล้ายๆเลย
ใช่เขาไงเลย
เบื้องเนี่ยถ้าฝนตกในน้ำมากนี่สงสัยจะไม่แห้งขนาดนี้แต่ฝนเนี่ย
ครับต่อไปครับตอนนี้เป็นลาน ประมาณ
นี่ เข้าทางนี้ เห็น มันเข้าได้อีกเนี่ยเลาะทางข้างเนี่ย นี่ครับผม เด้อทางนี้นะจ๊ะ ดังดังกึกเลย ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงนะครับวัดซับมืดนะครับผม นะ บรรยากาศทางเข้าครับผม
ขับต่อไปอีก1 กิโลเมตร
ถนนในครัวทรหดนะครับผมถนน เท่าที่ผ่านมาครับผมที่นี่สุดแล้วครับผมถนน
4 คูณ 4 อย่างเดียว
ทรหดจริง โหดมากนะครับถนน จนโชเฟอร์บอกว่า นี่มันไปดาวอังคารหรือเปล่าถนน นะครับผม อ่ะ บรรยากาศข้างๆก็ส่วนมากจะเป็นปลูกอ้อยครับปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลังปลูก ข้าวโพดนะครับ แล้วก็จะเป็นพื้นที่ รกร้างซะส่วนใหญ่นะครับผม อ่ะก็ติดตีนเขานะครับผม ถนนก็
ถนนดี วิวดีแต่ว่าถนนกาก
ถนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่มารถเก๋งรถเตี้ยๆนะครับผม ก็อันตรายนะครับผมก็ขับด้วยความระมัดระวัง
ขนาดรถสูงก็ยังอยู่เยอะอยู่เยอะ
นี่ฮะ คิดว่าน่าจะหากินง่ายเท่านี้ติดภูเขาครับหาหน่อไม้หาว่าเห็ดกัน
มันจะมีอยู่เฮ็ด
มีอยู่แล้วเห็ดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเจอข้างบนนะผมตอนนี้ก็ผ่ามรสุมครับถนนชำรุดไปก่อนครับ
ผู้เดียวใจยังมีคนเที่ยวอยู่เลยเคยมีคนมาสวยอยู่เลยจ้ะ
นี่
ถ้าไม่จอดรถจะเลย
ทางขึ้นทั้งบนหรอทางบน
ไม่ใช่ผู้เสีย
ทางขึ้นไปทางเจดีย์
เอาเราขึ้นไปได้บ่
ขึ้นไปเลย
ขึ้นได้บ่
ขึ้นไปเลยตอนนี้เราได้เดินทางมาถึง นี่ฮะ พุทธยานมุนีรัตน์ จารุธรรมานุสรณ์นะครับผมใน วัดซับมืดนะครับผม ในจังหวัด น่าจะติดสระบุรีครับผมถ้าจะไม่ผิดนะ
เอาไปเบิ่งแผนที่ตัว
นะครับนี่ โอ้ย ดูดอกไม้ครับผม ที่ผ่านมาก็จะมีดอกไม้อย่างเงี้ยครับผมตามถนนเต็มเลย
ดอกกาสะลองดอกกาสะลอง
เนี่ย
ดอกกาสะลองนี่
หอมมาก
ดอกกาสะลองแหมภาคเหนือนี่
ออกจะเงียบเหงาหน่อยนะครับผม
เอาวิชัยเป็นหลักฐานไม่ใช่อาจารย์
คนมาก็น่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับผมคนจะมา อันนี้วันธรรมดานะ
พี่น้องครับตรงนี้เรื่องเรา
อาจจะเงียบเหงานิดหนึ่งแม่งยัง
แจ๊กหัวมันตอมห้องอยู่นี่
คนบาปน้ำบ่ที่ไหน
มันตอมห้องอยู่นี่ มา
เสือบ่ซักเนาะแบบนี้นะรู้ผีบ้าอุ้ยตดใส่จะหาครับผมท่านผู้ชมเนี่ยพญากระเทยครับพญาเทครัว
ตอนนี้เขากำลังห่วงความรักกับสาวๆทาง
มาแล้วก็ต้องขึ้นนะครับผมต้องไปให้สุดก็มี กดก็มีนะครับ ไฟฉายของท่านยังมีอยู่เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ของหลวงปู่ทานะครับผมนี่ แล้วก็ของ ท่านที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับผม นี่ของใช้ นาฬิกา การของการน้ำยังมีอยู่นะครับผมตะเกียงยังมีเลยนะครับนี่ รองเท้า โอ้มีหมดเลยนะครับ นี่ครับผม ความ ผุพังลงมาครับผม ตามกาลเวลานะครับผม ร่วงมาจากข้างบนนะครับเนี่ยจุดมุมมันเลย ไป เดี๋ยวเราจะไป รู้สึกว่าจะมีถ้ำอยู่นะแต่ไม่รู้ว่า ถ้ำเนี่ยมันอยู่จุดไหน นะครับ กลางคืนก็น่าจะเปิดไฟครับผมเต็มระบบนะอยู่แล้ว
ให้ไปยืมตังค์เพื่อนไป
เป็นยังไงบ้างกระเทยมาครั้งแรก
มาก็โอเคอยู่
โอเคอยู่นะ
โอเคเพราะว่าย้อนไป
แต่ว่าถ้ำมันอยู่ตรงไหนแหละปัญหา
เขาจะไปถามป่าว่าทำใช่
ถ้ำ
ถามป่าคน ป้าครับถ้ามืดอยู่นะครับคุณจะมาดูถ้ามืดตรง
ไป
ใช่เออไม่ยืมเนี่ย โอ้ยงาม
อ่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันว่าจะไปตรงไหนต่อนะครับ
โอเค
หาถ้ำก่อนครับผม ทางนี้ก็จะไป ยังทางขึ้นถ้ำพระนะครับผม โอ้ดูสะพานครับผม ฮะ เฮ้ย ธรรมชาติ เฮ้ยเสียงอะไร โอ้ตัวเงินตัวทอง อู้ไม่ตัวใหญ่ครับผู้ชม ไก่ก็มีนะครับ ทั้งไก่ทั้งตัวเงินตัวทอง โอ้บรรยากาศเยี่ยมเลยนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันนะครับ กระรอกขาว โอ้กระรอกขาว ตัวใหญ่นะครับ นี่
การนี้ก็รอครับผม
กระรอกขาวตัวใหญ่แล้วเมื่อกี้
ก็รอเขา
โอ้บรรยากาศดีไหมโอ้
วัดถ้ำซับมืด จังหวัดนครราชสีมา บรรยากาศดีนะครับ
นี่ครับผม
เป็นวัดอยู่กลางภูเขา
โอ้
ไม่ไกลจาก
คัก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 นะครับผม
ตัวเมืองโคราชเท่าไหร่ นะครับ บรรยากาศร่มรื่น
ทำไมต้องพูดเรือชัดเจนขนาดนั้น
เพราะว่าผมเป็นคนกระแม
ร่ม ร่มเรื่น
ร่มรื่นนะครับ
เอ๊ะ
บรรยากาศดี
ทางไหน
แต่ก็ระวังอันตรายนิดนึง
ทางนู้นใช่ไหม
นะครับคุณพี่ใจครับคุณไปทางนี้ดีกว่านะครับผมว่า
ทางนี้ ทางไหนทางนี้
ไปทางซ้ายมือ
ซ้ายมือเหรอ
ไม่รู้ครับผมเดาเอา
โอ้ ไปงั้น
แล้วไปเจอกันด้านบนนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปตอนนี้ก็
ไปครับ
ไปกับพญากระเทยเฮ้ยมันทันไปทางนี้นี่
ฮะ
เดี๋ยวนี้ ดูก่อน
เราก็มีคนมาเลย
คนมามันต้องมาอยู่แล้วล่ะ
แต่ว่าจะไม่ยุ่งไรอะไร
เป็นวัดป่าเนาะนี่เออนี่ทางผิดละ เออแมนแมน
ปวดตรวจมาก
นี่
ขออนุญาตตรวจนะ
มากับผีบ้าครับตกทั้งวัน ไม่ตกกับขี้ครับสองอย่าง
ข้างบนอุ้ยก็ยังเขาใหญ่เลยอาจารย์เนาะ
เออคล้ายๆเลย
ใช่เขาใหญ่เลย
เบื้องเนี่ยถ้าฝนตกเนี่ยน้ำมากนี่สงสัยจะไม่แห้งขนาดนี้เดี๋ยวฝนเนี่ย
แห้งในดินซอฟ
น้ำเนี่ย
ก็หลอกไงมันที่ตกไงก็หลอก
โอ้ตัวบางแง่เลยเมื่อกี้
ต้นเดือปลาอาจารย์ ต้นเดือปลา ต้นเดือ
โอ้โหขักอยู่เลย
จะเงียบหัวไปเนาะ ไอ้ทำชั่วมาให้เนาะ
ยุ่ง ไหนไงทางเข้าถ้ำอ่ะ
ข้างในมันเย็นเยอะ
เย็นอยู่แล้วล่ะในกุฏิ
ครับเราเดินต่อไปครับตอนนี้ผมมากับ ทีมงาน
กุฏิ
ยูทูบเบอร์ครับบ่าววิชัย
ไป
หรือว่าช่องคลิปหน้าเจอกัน
โอ้บรรยากาศเยี่ยมเลยนะครับ
ตอนนี้เขากำลัง
ข้างล่างก็มีกระท่อมนะผมเนี่ย
จะพาทุกท่านไปเที่ยว
กุฏิ
วัดป่า กันนะฮะ
เก่ากุฏิร้างนะครับอีกจุดหนึ่ง
เราจะเดินเข้าไปในถ้ำกัน
กุฏิ
เนี่ยสีเหลืองทอง
ดูสร้างติดกับหินเลยนะ
สีเหลืองทองแต่เราก็ ยังไม่กล้าขึ้นไป
ไปนี่ก่อนเราไปถ้ำก่อน โอ้เย็นดีมาก
เย็นด้วยกันเนาะ
เย็นแบบ
หายเหนื่อยเลยอากาศสดชื่นมากนี่ครับกุฏิพระอาจารย์
อันนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์เลย
เนี่ยกุฏิพระอาจารย์ท่านอยู่ด้านนี้ สีทอง แต่ประเด็นคือ
นี่ เข้าทางนี้ แหวน มันเข้าได้อีกเนี่ยเลาะทางข้างเนี่ย
นี่ฮะ
เฮ้ย
ด้านบนกุฏิท่าน
ผลักแรงๆท่านนี้จ้ะ นี่ครับผม
อันนี้จะเป็นเรื่องท่าน
โอ้ ไม่มีเปิดไฟบ่เปิดไฟตรงไหน หาสวิตช์ก่อน สวิตช์เปิดไฟก่อนนะครับ อ่ะไหว้พระก่อนนะครับผม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับผมภายในถ้ำนะครับผมซับมืดแต่มันจะมีทางขึ้นไปอีกนะ
เราจะบริจาคทำบุญก่อน
อ่ะเดี๋ยวทำบุญก่อนนะครับ ทำบุญบริจาคค่าไฟนะครับ สาธุ โอ้ เย็นมากท่านผู้ชมเข้ามาเนี่ย
เออฮะ
เหมือนติดแอร์เลยนะครับ
มันไม่ยุ่งเลยเนาะอาจารย์เนาะโอ้มีหมูหลวดไว้เนี่ย
เหมือนติดแอร์เลยอ่ะ
มีประตูเนาะตัวเขา
เอาไปเนี่ยเลย
ห้องที่เป็นให้เป็นไงอาจารย์
มาดึงเอามา นี่เขาบอกว่าผลักแรงๆเลยเด้อทางนี้นะจ๊ะ ดังดังกึกเลย โอเค
หรือว่ามีลิงบ่มีลิงสิ
ทำสี อาลาก
ขึ้นไปมันเรื่อง
เดินไปข้างบนครับ ไป
โอ้ยเขียนไปดูเปล่า
โอ้โหท่านผู้ชม คล้ายๆภูทอกนะครับ คล้ายๆเลยภูทอก
เออ
แต่มันจะไม่เหมือนชาติทีเดียวนะครับ โอ้ สงบดีเนาะ
ผมไปทางวิชาครับ
เข้าไปดิ มันมีทางปุ่นอีกเด้ไปอีกเด้แหวน มันไปทางปุ่นอีก
เออเอาไปเข้าได้มาก
โอ้
มันอยู่ในท่านเจ้าอย่างอาจารย์ดูก่อน
เบิ่งหินย่อยไหม เนี่ย ท่านผู้ชม มาดหินย้อยไหม โอ้โห ว้าวเลยนะครับ ส่วนที่ขึ้นมาเมื่อกี้ครับน่าจะเป็น กุฏิของพระอาจารย์นะ สร้างก็อย่างยาวนานนะผมตั้งแต่ปีนู่นน่ะ2512ก็ เหมือนติดแอร์เลยนะครับ มีห้องน้ำนะครับเนี่ย ห้องน้ำส่วนตัว โอ้บรรยากาศ โอ้ได้การนะครับ เย็นดีมาก เนี่ย อยู่ท่ามกลางครับผม เขานะครับ หินย้อย นี่ครับ บรรยากาศ จำรับชม เป็นจุดอันซีนครับอีกที่นะของ จังหวัดสระบุรีนะครับหรือนครราชสีมามาติดเยื้องกันครับ เป็นเขตรอยต่อระหว่างโคราชกับสระบุรีนะครับผม สำหรับคนที่ยังไม่เคยมาหรือ อยากจะเข้ามานะครับผมติดตามนะครับผมติดตามรอย ที่เรามาก็สามารถเข้ามาได้ครับผมใน วัดป่าซับมืดนะครับ เป็นจุดไฮไลท์เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นกุฏิ ของพระอาจารย์อีกเช่นกันนะเนี่ย ลักษณะก็จะสร้างนะครับผมตาม เนี่ยตามหุบผาเลยครับติดภูเขาเลย นี้ทางไปกุฏิหลวงปู่ทา ก็จะเป็น ที่ปฏิบัตินะครับผมปฏิบัติธรรมของพระ สายกรรมฐานนะครับผม มีทางขึ้นไปนะทางนี้ แต่ไม่รู้ว่ามันจะบรรจบไปถึงไหนนะ เนี่ยครับ ตอนนี้ก็4 โมงแล้ว
เขากลับครอบครัวเลย
บรรยากาศก็
ให้กินก๋วยเตี๋ยวห่อนๆนะอาจารย์
จะประมาณนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชม
ให้กินก๋วยเตี๋ยวห่อนๆวะเฮ้ย
ฮะ
ให้กินก๋วยเตี๋ยวห่อน
ได้
นี่บักยังดิ
มันป่าดิบเชื้อเนาะมันมีเบิดละ
บอกว่าเขาใส่เดือด กลับสปไปหาอาบน้ำนอนเลย อยู่โรงงานก็ซักไว้แต่ชุดหนึ่งอะอยู่ก็ซักทีเดียว
เฮาบ่ไปทางเก่าติ
บักยางบักกระต้อนเลย
เฮาไปทางเก่าติ
ก็ไปทางเก่าแล้วก็ไป
อันนี้ไม่ทางเก่าดิ นี่มันทางใหม่ทางเก่าทางพุ่น
ฮะ ก็ไปทางนี่ละนี่ละเขาไปรับต้องมึงเขาไปแล้วเตียง
อันนี
เขาไปทางนี้ลองเบิ่ง้
กุ
อีตัวเสียเบิ่งนี้มา
ฏิเก่า น่ะกุฏิเก่า โอ้นี่เป็นแรเทียมนะผม
ตัวหลวงพ่ออยู่นี่ครับตรงกลางนี่พระอาจารย์เพิ่นอยู่เพิ่น
บ่มีเลย
บ่เพิ่นล็อกห้องมาอยู่
นี่บ่มีเลยมีคนอยู่เลย
บ่เพิ่นไปเครื่องถามเหมือนแหม
อ๋อ
พระอาจารย์เพิ่นนั่งสมาธิอยู่ นั่งสมาธิมันมีเขื่อนอยู่มีเขื่อนใช่ โทรศัพท์มีเขื่อนก็ว่า
มี
หาย มันอำเภอปากช่อง มันเป็นลูกค้าเอากองขึ้นไปบ่ได้เสียคือเป็นคนหลัก
โอ้ บ่ แม่นบ่
มันบ่ฟังเฮาเป็นคนหลักแล้วนั่ง
โอเคครับผมสำหรับ EP นี้ต้องขอตัวบ๊ายบายครับผม เดี๋ยวเราเจอกัน EP ต่อไปครับผม
ทีมหน้าให้เข้าทีมหน้าไปการ
สำหรับตอนนี้ต้องขอตัวนะครับผม
ทีมหน้าไปการ
ทำเวลาเดินทางไปยัง
ทีมหน้าไปกาญจนบุรี
ตจวนะครับผม
ว่าเข้าของเทียบดิ ทีมหน้าเขา
เพราะว่าจากนี้ไปยังกรุงเทพก็ประมาณเกือบ200
หอ 2 ทุ่มหมดแล้ว
กิโล นะครับผม
นี่
อ่ะ
ดอกไม้
โอเคครับผม
ส่วนแต่หวานมันนั่นสิ
ไว้ EP หน้าคือค่อยเจอกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับ
อุ้ยกระถินงามแต่ว่า
EP นี้ต้องขอตัวครับบ๊ายบาย
เฮ้ยกระถินงามแต่ว่า
นะครับผม
เนาะมันจะไปแกงเสียบเนาะ
โอ้แจ่มเลย